นะครับ ที่เขาต่อมาให้เราแล้วนะครับ แล้วก็จะมีมัลติมิเตอร์แบบอนาล็อกนะครับ แล้วก็สายโปร่งนะครับ บนโต๊ะจะมีฟังก์ชัน gen นะครับ หรือว่า generator นะครับสำหรับตัวแปลงสัญญาณไฟฟ้ามาเป็นสัญญาณรูปต่างๆนะครับ แล้วก็มีออสซิลโลสโคปนะครับ ที่ไว้อ่านค่าสัญญาณไฟฟ้าจากตัว
ถ่ายแล้วเหรอ ไม่ถ่ายเร็วจัง
ฟังก์ชัน gen นะครับ โอเค quiz ยากไหม ง่ายเนาะ <laughs> ปีใหม่ไปเที่ยวมาสนุกไหม
ไม่สนุก
ไม่เลยเหรอ โอเค นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะเรียนการใช้ออสซิลโลสโคปนะครับ วัดสัญญาณพื้นฐานทางไฟฟ้าเนาะว่าเราก็จะวัดปริมาณค่าคาบนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาของความต่างเฟส
แทงคนตายได้ด้วย
นะครับ แล้วก็จะมีค่าความต่างศักย์นะครับของตัว
ไม่ไหว
ตัววงจรที่เราวัดนะครับ แล้วก็ไปเทียบกับตัวมัลติมิเตอร์แบบอนาล็อกนะครับ โอเคเนาะสำหรับตัวมัลติมิเตอร์อนาล็อกเนี่ยเวลามันอ่านมานะครับ มันจะอ่านค่าออกมาเป็น root mean square นะครับ ก็คือจะเป็นค่า วี ศูนย์ หารด้วย square root สองนะครับ ได้เป็น บี อาร์ เอม เอส ออกมานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเราก็จะต้องแปลงจาก V peak นะครับ V peak หรือ V peak to peak เนี่ยแปลงเป็น บี อาร์ เอม เอส ออกมาเพื่อจะเทียบกันสองค่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเรียนวงจร อาร์ แอล เนาะกับตัว อาร์ ซี นะครับ เราก็จะต่อทั้งหมดสองวงจรนะครับ ก็อันนี้ก็สมมติว่าถ้าเป็นวงจร อาร์ แอล เนาะเราจะใช้รูปสัญญาณรูปไซน์นะครับออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความต่างศักย์ที่เวลา t นะครับจะเท่ากับ V ศูนย์ sin โอเมก้า t บวกกับ phi หรือมุมเฟสที่เปลี่ยนที่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวงจรอนุกรมที่เราต่อนะครับเป็นอนุกรม อาร์ แอล ซี นะครับก็ วี แอล นะครับก็ขอโทษครับ วี อาร์ เนาะก็คือสมมติว่าให้เป็นเริ่มต้นนะครับความต่างศักย์ตัวคร่อมที่ วี อาร์ เนี่ยก็จะเป็น วี อาร์ ศูนย์ คูณกับ sin โอเมก้า t นะครับแล้วก็วัดความต่างศักย์ตัวคร่อมที่ วี แอล นะครับ วี แอล เนี่ยก็จะนำ วี อาร์ อยู่ เก้าสิบ องศานะครับก็คือบวกพายส่วนสองนั่นเอง แล้วก็สำหรับตัว วี ซี นะครับจะตามตัว วี อาร์ อยู่ เก้าสิบ องศานะครับถ้าเราเขียนแผนค่าเฟสออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลองไปไล่ดูแล้วกันนะครับ ว่าตัวไหนนำอะไรตัวไหนนะครับ แล้วก็เราจะต่อวงจรแบบนี้นะครับ ก็คือวงจร อาร์ ซี กับ อาร์ แอล นะครับ แล้วก็วัดวัดสัญญาณไฟฟ้าจากออสซิลโลสโคปนะครับ ตัว Channel หนึ่งเนี่ยเราก็จะต่อ เออเออถูกแล้ว Channel หนึ่งก็จะต่อหนึ่งอันนะครับ Channel หนึ่งก็จะต่ออีกหนึ่งอัน แล้วก็เทียบสัญญาณกันนะครับ แต่ว่าตัวหลักๆเนี่ยตรงนี้ครับไม่ไม่ยากนะครับ แต่ตัวหลักๆที่เราต้องทำให้ได้นะครับ ก็คือการอ่านค่าจากตัวหน้าปัดของออสซิลโลสโคปนะครับออสซิลโลสโคปนะครับก็จะมีสองแกนนะครับ แกน Y กับแกน X นะครับ แกน X เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สิบ ช่องนะครับ ทั้งหมด สอง ฝั่งนะครับ สิบ ช่องช่องละห้านะครับ แล้วแกนแกน Y จะมีทั้งหมด แปด ช่องนะครับ ด้านบน สี่ ด้านล่าง สี่นะครับเวลาเราอ่านสัญญาณเนี่ยเราจะใช้สัญญาณรูปไซน์นะครับ แล้วก็ต่อไป Channel หนึ่ง แล้วก็ Channel ที่สองนะครับ แล้วก็อ่านนะครับ เวลาอ่านเราสามารถอ่านค่าคาบได้ ค่าก็คือความยาวของคลื่นนะครับหนึ่ง loop นะครับ ก็คือตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปถึงจุดเริ่มต้นอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็เป็นคาบของตัวสัญญาณตัวนั้นนะครับ แล้วก็ตัว t เล็กก็คือเป็นช่วงเวลาของความต่างเฟสนะครับ ไปสามารถคำนวณหาค่าความต่างเฟสได้นะครับ หรือมุมต่างเฟสนั่นเองนะครับ แล้วก็มี V peak นะครับ ก็คือจากกึ่งกลางนะครับของตัวหน้าจอของตัวออสซิลโลสโคปนะครับขึ้นไป ที่จุดสูงสุดนะครับ หรือจุดต่ำสุดนะครับ เราเรียกว่า V peak นะครับ ถ้า V peak to peak ก็คือ V P P นะครับ เราจะดูตั้งแต่จุดสูงสุดของสัญญาณนะครับจนถึงจุดต่ำสุดของสัญญาณที่เป็นสัญญาณเดียวกันนะครับ เราเรียกว่า V peak to peak นะครับ ในการทดลองของเราเราจะให้บันทึกเวลาเออความต่างศักย์ที่เป็น V peak to peak นะครับ ตัวในในช่องนะครับ ก็จะอ่านทศนิยมได้หนึ่งตำแหน่งนะครับนิสิตถ้ามองที่ตัวหน้าจอของเราเนี่ยมันก็จะมีขีดเล็กๆอยู่ นะครับหนึ่งขีดคือ ศูนย์จุดสอง นะครับหนึ่งช่องใหญ่นับเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งขีดนับเป็น ศูนย์จุดสอง นะครับ ถ้าตรงนี้มันตรงกับ สองช่องเล็กพอดีนะครับก็ถ่ายเป็น อ่า ศูนย์จุดสี่ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งที่ ศูนย์จุดสี่ เนาะ แต่เราเวลาเราอ่านเนี่ยจะอ่านจากจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับ หรือจุดจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับ ว่าทั้งหมดกี่ช่องนะครับ รับจำนวนช่องเสร็จแล้วต้องไปคูณกับค่าโวลต์ per div และ time per div ที่เราตั้งไว้นะครับ เช่นอาจารย์บอกว่าอาจารย์วัด V peak นะครับ ก็ต้องไปคูณโวลต์ per div นะครับ เพราะว่าแกน y เนี่ยเป็นความต่างศักย์นะครับ แกน x เป็นแกนเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์วัด V ตรงนี้นะครับ เป็น หนึ่ง ช่องใหญ่บวกกับอีก สี่ ช่องเล็กก็คือเป็น หนึ่งจุดแปด เก้า หนึ่งจุดแปด ไปคูณกับโวลต์ per div นะครับ เช่นอาจารย์บอกว่าอาจารย์ตั้งโวลต์ per div คือ สอง โวลต์ per div นะครับ ก็คือเอา สอง คูณกับ หนึ่งจุดแปด นิสิตก็ได้ค่า V peak to peak ออกมามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ เอา V peak เนาะ ถ้าสมมติว่าเป็น V peak to peak นะครับ ก็นับไปจำนวนทั้งหมดกี่ช่องครับ อันนี้ก็สมมติว่ามันแตะขีดหนึ่งพอดีนะ ก็คือเป็น หนึ่ง ช่อง สอง ช่องนะครับ สาม ช่อง สี่ ช่อง ห้า ช่อง หก ช่องนะครับ แล้วก็ประมาณ หกจุดสอง นะครับ ก็ หกจุดสอง ไปคูณกับ สอง โวลต์นะครับ ก็จะได้ค่า V peak to peak มานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนช่องแกน y นะครับ ขึ้นกับโวลต์ per div ที่ตั้งนะครับ แล้วก็สำหรับแกน x นะครับ ก็จะขึ้นกับ time per div นะครับ ที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์ตั้ง time per div เท่ากับ ห้าสิบ microsec นะครับ อาจารย์ก็จะนับนะครับว่าค่าของนี้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เช่นอันนี้ก็คือนับเป็น หนึ่ง ช่องก่อนนะครับ หนึ่ง ช่อง สอง ช่อง สาม ช่อง สี่ ช่อง ห้า ช่อง หก ช่อง แล้วรวมตรงนี้กับตรงนี้ เป็น หนึ่ง ช่องพอดีนะครับ ก็จะเป็นเมื่อกี้กี่ช่องแล้วนะ หกก็เป็น เจ็ด ช่อง เก้า เจ็ด ไปคูณกับ ห้าสิบ microsec ก็จะได้ค่า เอ่อ ค่าออกมาว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็แปลง microsec เป็นวินาทีก็คือ ห้าสิบ คูณ สิบกำลังลบหกนะครับ แล้วก็คูณกับจำนวน เจ็ด ช่องเข้าไป ก็จะได้ค่า ค่าออกมาว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ในกรณีเดียวกับ T เล็กคือช่วงเวลาต่างเฟสว่ามีทั้งหมดกี่ช่องแล้วไปคูณกับตัว time per div โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสองค่าหลักที่นิสิตต้องรู้ก็คือ volt per div กับ time per div แกน x คูณ time per div แกน y คูณ volt per div นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็พอเราวัดค่า V P P ออกมาได้นะครับ เราก็จะแปลงเป็น root mean square นะครับ ก็คือ V V R M S เท่ากับ V peak to peak หารด้วยสอง root สองนะครับ ถ้ามันเป็น V peak เฉยๆก็เป็น V P ส่วนสอง เฉยๆเนาะ เอ่อ เอ่อ อันนี้ อันนี้ อันนี้แปลกๆนะ เดี๋ยวอันนี้มันต้องมาหาร root สองนะ ถ้าจะไม่ผิดเพราะ peak to peak มันคือสอง root สองนะครับ เดี๋ยวเราต้องเช็คนะครับว่าเขาเขียนผิดหรือเปล่านะครับ แล้วก็ เฟสนะครับก็คือมุมของจากความต่างเฟสนะครับ ก็จะหาได้จาก T เล็กส่วน T ใหญ่นะครับ T เล็กก็คือช่วงเวลาของความต่างเฟสนะครับ T ใหญ่คือค่าของตัวคลื่นสัญญาณนะครับ คูณกับ สามร้อยหกสิบ องศาก็จะได้มุมออกมานะครับ แล้วก็เราก็จะหาจากภาพของ Richard Full ด้วยนะครับ ก็คือเป็นการ dual นะครับของช่องสัญญาณนะครับไปรวมสองสัญญาณช่องที่ หนึ่ง กับช่องที่ สอง รวมกันนะครับ ก็จะได้เป็นรูป Richard Full ออกมานะครับ เป็นรูปวงรีนะครับ เราก็จะวัดจากตรงนี้นะครับ จากกึ่งกลางนะครับของตัวหน้าปัดออสซิลโลสโคปนะครับถึงจุดตัดที่สั้นที่สุดเราจะให้เป็นค่า A นะครับ แล้วก็จากจุด จากกึ่งกลางของหน้าจอออสซิลโลสโคปนะครับ จนถึงจุดสูงสุดของตัวรูปภาพนะครับ เราได้เป็นค่า B นะครับ อ่านค่าตรงนี้เสร็จนะครับ ก็มาใส่ในสมการนี้นิสิตก็จะได้มุมเอ่อมุมของความต่างเฟสจากภาพ Richard Full นะครับ ก็คือ r sin A ส่วน B นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะทำกันในวันนี้ โอเคนะครับ มีใครมีข้อสงสัยตรงไหนไหมครับ
ไอ้ที่ วี พี เท่ากับ วี พี พี ส่วนสองก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
ถูกแล้วครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามองจากสัญญาณตรงนี้ตรงตรงนี้มันต้องเป็น root สองก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าตรงนี้เขามาเป็น วี พี ที่เป็น วี อาร์ เอ็ม เอส แล้วจะถูกต้องเลย ก็คือเอา วี พี ที่เป็น วี อาร์ เอ็ม เอส เอามาหาร
ไม่หมายถึง
อ๋ออ๋อโอเค โอเคอาจารย์เข้าใจแล้ว ก็คือ วี พี พี ก็คือ วี พี พี ส่วนสองนั่นเอง ใช่ใช่อันนี้ไม่ได้แปลเป็น อาร์ เอ็ม เอส เมื่อกี้อาจารย์กำลังเทียบกับตัว อาร์ เอ็ม เอส เฉยๆว่า ถ้าสมมติว่าเป็น วี พี อาร์ เอ็ม เอส อะมันจะต้องเป็น V วี พี ส่วนด้วยสองเออเป็น root สองเฉยๆอืมโอเค อันนี้ก็ถูกแล้ว ถ้าถ้าสมมติว่ามองจากตัวนี้นะครับ โอเคครับ มีข้อสงสัยไหมครับ ไม่มีนะ โอเคนะแต่ก็เดี๋ยวสาธิตการทดลองเลยนะครับ
ถ่ายลง YouTube ได้ไหมผม
ก็ไม่ยากนะครับ แต่ว่าจะจำ condition ไม่ได้เนาะเราต้องเปิดหนังสือดูหน่อยนะครับ ว่า condition เขาให้ตั้งอะไรบ้างนะครับ
ไม่ยากแต่ไม่ง่ายครับ
เปิดแอร์ไหมอ่ะทำไมมันร้อนจัง เช็คเช็คแอร์ให้หน่อยได้ไหมว่าเปิด เปิดแล้วเหรอ
แต่ว่ามันไม่มี
นี่นะครับก็จะมี condition ในการให้เราตั้งรูปนะครับ ตั้งว่าต้องใช้เป็นอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะจะให้ volt per div นะครับ อยู่ที่สอง millisec ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยปรับนะครับ แล้วก็อันนี้ตอนเริ่มต้นเนาะแล้วก็ volt per div นะครับ แล้วก็ hold off อยู่ในตำแหน่ง เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็ไม่ไม่น่าต้องปรับอะไร เพราะเขาน่าจะล็อกมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ intense กับ focus นะครับ อยู่ตำแหน่งตรงกลางก็คือตรงนี้นะครับ อยู่ตรงกลาง อันนี้ไม่มีขีดก็ช่างมันอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเซตเริ่มต้นก่อนเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เลื่อนไปอยู่ที่ เอ ซี อันนี้ เอ ซี แล้วเนาะน่าจะเป็น เอ ซี แล้วนะครับ โอเค แล้วก็ปุ่ม power on รอหนึ่งนาที intense นะครับ
ใช่ไหม
ฮัลโหล
ไปนั่งบนโต๊ะ
สิบ เค ความถี่ ห้า กิโลเฮิรตซ์นะครับ สัญญาณรูปไซน์นะครับ ให้ วี พี พี มีค่าประมาณ สิบ นะครับ โอเค แล้วก็เราเปิดเครื่องตรงนี้นะครับ ก็ระวังไหม้นะครับ
อ้าว
เอาดูเอลออกหมดแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวแสงมันจะขึ้นมานะครับ แล้วก็มาเซตอันนี้นะครับ
ว่า
ยังไงก็คือใช้ สิบ เค นะครับ ใช่ไหมก็จำจำไม่ผิด สิบ เค เนาะ พี่ใส่ สิบ เค แล้วก็ปรับอันนี้เป็น ห้า กิโลเฮิรตซ์ก็ประมาณนี้ แล้วก็ใช้สัญญาณรูปไซน์นะครับ อันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม รูปไซน์ก็ใช้รูปไซน์ ติดยัง เสร็จแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวกด dual นะครับ ถ้ากด dual ก็จะขึ้นสองช่องสัญญาณนะครับ แสดงว่าเส้นที่เลื่อนอยู่ก็คือเป็นเส้น x อ่ะ channel ที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น channel ที่สองนะครับ เป็น y position นะครับ เออ ปุ่มพวกนี้เรารู้กันหมดหรือยัง อ๋อ ยัง <laughs> โอเค intense นะครับ ปรับความเข้มนะครับของตัวเส้นนะครับ ถ้ามีเข้มมากเข้มน้อยนะครับ ก็เอาให้เราเห็นนะครับ แล้วก็ตรงนี้โฟกัสนะครับ ปรับความคมชัดของตัวเส้นของเราของอิเล็กตรอน อย่างนี้ก็ให้มันเข้มให้มันชัดที่สุดนะครับ หลักการทำงานของออสซิลโลสโคปก็คือจะมีหลอดแคโทดเนาะสำหรับยิงอิเล็กตรอนนะครับ ให้ตกกระทบกับฉากรับด้านหน้า โอเคไหม มันก็จะมีตัวบังคับนะครับ ให้อิเล็กตรอนเนี่ยยิงมานะครับ แล้วก็จะรวมสัญญาณกันนะ แนวราบแนวดิ่งออกมาให้เป็นเราเห็นนะครับ เป็นเส้นสัญญาณออกมานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ y position ก็คือเป็นการปรับนะครับ y ก็คือตามแกน y นั่นเอง ขึ้นลงนะครับ แล้วก็ x position นะครับ ก็คือปรับซ้ายขวานะครับ แบบนี้ โอเคนะ ซ้ายขวาเนี่ยจะไปพร้อมกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็น volt per div นะครับ volt per div เนี่ยก็จะปรับดูเอ่อปรับตัวความกว้างของสัญญาณเนาะว่าเราจะให้มันอยู่ที่ที่มันแคบหรือว่ามันกว้าง ถ้ายิ่งแคบเนี่ยตรงนี้ก็จะยิ่งใหญ่เรื่อยๆนะครับ แต่ยิ่งเออขอโทษครับยิ่งแคบก็จะยิ่งใหญ่ๆเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าสมมติว่ามันจะยิ่งยิ่งยิ่งกว้างนะครับ ก็คือยิ่งสูงเนี่ยตรงนี้ก็จะเล็กลงเรื่อยๆนะครับ ตามสัญญาณที่จ่ายเข้ามานะครับ แล้วก็ dual นะครับ ถ้ากดออกเนี่ยก็คือแสดงช่องเดียวนะครับ ถ้ากดสองอันก็คือแสดงสองช่องนะครับ แล้วถ้า dual ออกนะครับว่าถ้ากด channel หนึ่งเนี่ยก็คือแสดงว่าแสดงแค่ตัวตัวตัว channel สองเนาะอันนี้ channel หนึ่ง channel สองนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะให้มันแสดงกี่อัน แล้วก็ให้สองอันนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็น เอ็กซ์ วาย mode นะครับ คือกดเนี่ยมันก็จะเป็นการรวมรูปภาพนะครับ เวลาเรากดเนี่ยจะต้องมีสัญญาณอยู่นะครับ ถ้าไม่มีสัญญาณอยู่มันจะกลายเป็นจุดนะครับ แบบนี้ ถ้าเราทิ้งไว้นานนะครับ ก็หน้าจอจะไหม้นะครับ เราก็จะเสีย เพราะฉะนั้นให้เห็นจุดขึ้นแบบเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ห้ามให้รีบกดตัว เอ็กซ์ วาย mode ออกนะครับ ทางที่ดีอย่ากดถ้าไม่มีสัญญาณอยู่นะครับไม่งั้นมันจะไหม้ไปเลยนะครับ หรือในกรณีใดๆก็แล้วแต่ที่เรากดกาวนะครับ แล้วมันมีจุดตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็ก็รีบให้กดออกนะครับ โอเคเนาะแล้วก็มีกาวนะครับ ก็คือ จี ดี สอง ช่องนะครับ ในการปล่อยให้สัญญาณที่ไหลเข้าไปในตัวออสซิลโลสโคปเนี่ยไปที่กาวเลยนะครับ มันก็จะไม่แสดงสัญญาณให้เรา โอเคเนาะก็จะมี Channel หนึ่ง Channel สอง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มคร่าวๆที่จะปรับกันนะครับ โอเคเนาะเสร็จแล้วก็ทำการต่อวงจรนะครับ ก็คือเป็น ตัววงจร อาร์ ซี นะครับ ก็จะใช้รูปนี้นะครับ แล้วก็วงจร อาร์ แอล นะครับ ก็จะใช้รูปนี้นะครับ ก็จะมี Channel หนึ่ง กับ Channel สอง นะครับ ใน Channel หนึ่ง เนี่ยก็จะต่อที่จุด A นะครับ ก็คือจุดที่ R นะครับ ตรงนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเข้าที่จุดจุด ground นะครับ แล้วก็ Channel สอง นะครับ จะต่อที่จุด C นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเข้าที่ ground นะครับ อันนี้ก็คือวงจร อาร์ ซี แล้วก็ฟังก์ชัน Gen นะครับ จะต่อที่อันนึงสีแดงจะเข้าที่ A นะครับ แล้วก็สีดำจะเข้าที่ ground นะครับ อันนี้คือวงจร อาร์ แอล นะครับสำหรับวงจรขอโทษครับ อาร์ ซี เนาะสำหรับวงจร อาร์ แอล เหมือนกันนะครับ แค่ย้ายจากที่ต่อจาก A อยู่เนี่ยมาไว้ที่ B นะครับ จุด B ก็คือตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของตัวเหนี่ยวนำก็คือ L นั่นเองนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัว R R L ถูกไหมเนี่ยทำไมก็ถูกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวงจร อาร์ แอล อันนี้ก็วงจร อาร์ ซี นะครับ แค่นั้นเลยก็คือวงจรที่ สอง แค่ย้ายจากจุด A มาไว้ B ให้หมดก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ทำการวาดรูปไปนะครับ โอเค ต่อมาก็ทำการต่อเข้าไปในวงจรนะครับ อันนี้ channel ที่หนึ่งนะครับ อันนี้ติดแล้วเนาะน่าจะติดแล้วนะครับ channel ที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ไปที่ อันนี้เวลาใส่ก็กดลงนะครับ มาเกี่ยวที่จุด A นะครับ แล้วก็จุดนี้ไปไว้ที่จุด D หรือจุดกาวของเรานะครับ ถ้าอาจารย์ต่อผิดก็บอกอาจารย์ด้วยนะครับ ก็เผื่ออาจารย์ต่อผิดนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ อันนี้นะครับจะมาไว้ที่ C นะครับ โอเคเนาะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ สัญญาณที่จ่ายเข้าไปก็จะเป็นจ่ายเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับ สัญญาณก็น่าจะขึ้นแล้วนะครับ เป็นแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำการกด x y ออกนะครับ กดกาวสองอันเลยแล้วกัน เดี๋ยวอาจารย์จะปรับให้มันอยู่กึ่งกลางก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อน X position นะครับ ให้มันอยู่ตรงกลางให้มัน แล้วก็กดกลางเข้ามา ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย channel หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ เขาก็จะให้เราบันทึกค่าลงไปในใบบันทึกผลนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์มาอธิบายนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็คือ ซี อาร์ โอ นี่คือค่าจาก ออสซิลโลสโคป นะครับ V peak to peak ของ วี เอ ดี วี เอ ดี คือ V ที่จุด A กับจุด D อันนี้ถูกแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย V ที่จุด A จุด D เนี่ยก็คือ channel หนึ่งนั่นเอง เพราะเราต่อ A กับ D ไว้ที่ channel หนึ่งนะครับ แล้วก็ วี ซี ดี นะครับก็คือ channel ที่สองนั่นเอง เพราะว่าจุด C กับจุด D นะครับเป็น channel ที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามันคือค่า V peak to peak ของ วี เอ ดี เราจะอ่านจาก channel ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการเลื่อนตรงนี้นะครับ ให้ขอบนะครับที่จุดต่ำสุดจุดไหนก็ได้นะครับ แตะที่เส้นแนวนอนหนึ่งเส้นนะครับ โอเคเนาะอาจารย์ก็เลื่อนให้มันจุดนี้นะครับ แตะเส้นแนวนอนนะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ แตะแล้วก็นับขึ้นมาจนถึง peak สูงสุดของมันนะครับ สมมติอันนี้ไม่ใช้ก็ ถ้าจะไม่ใช้ก็ปิดไปก่อนก็ได้ หรือว่าเลื่อนลงมาให้อ่าน อันนี้ก็อ่านนะครับ จากสูงสุดต่ำสุดมาถึงสูงสุดนะครับ ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเคเนาะแล้วก็ไปคูณกับโวลต์ per div ที่ตั้งไว้นะครับ เส้นอันนี้ตั้งไว้ที่สองโวลต์ per div นะครับ ทั้งสองช่องเลย แล้วก็อาจารย์แนะนำให้ตั้งเป็นสองโวลต์ per div ทั้งสองช่องเลย แล้วก็ตัว time per div ตั้งเป็น ห้าสิบ microsec โอเคไหมไม่สับสนนะ โอเคนะครับ แล้วก็ทำการอ่านค่านะครับ ว่ามีค่ากับเท่าไหร่จำนวนช่องคูณด้วยโวลต์ per div ที่ตั้งนะครับ แล้วก็บันทึกค่ามีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับ แล้วก็ วี ซี ดี ก็เหมือนกันนะครับ ก็ปรับอันนี้นะครับมาไว้ที่จุดไหนก็ได้นะครับ ของแนวนอนให้จุดต่ำสุดอยู่ที่จุดแนวนอนเนาะนี่ถึงนี่นะครับว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็คูณกับโวลต์ per div ของ channel ที่สองก็คือมีค่าเท่ากันนะครับ ก็บันทึกค่าลงไปนะครับ แล้วก็คำนวณหาค่า วี อาร์ เอ็ม เอส จากค่า V peak to peak หารด้วยสอง root สองนะครับ ก็จะได้ออกมาแล้วสำหรับ ซี อาร์ โอ นะครับ แล้วก็ วี โอ เอ็ม ก็คือมาจากตัวมัลติมิเตอร์นะครับ ก็เอามัลติมิเตอร์เนี่ยมาเสียบนะครับ แล้วก็วัดลงไปนะครับ ที่จุดตกคร่อมจุดต่างๆนะครับ อันนี้ก็บวกเข้าบวกเนาะ แล้วก็คอมเข้าคอม เราก็ใช้ เอ ซี วี สิบ โวลต์เนาะครับ เพราะอันนี้เป็นกระแสสลับเนาะ เราก็ใช้ เอ ซี วี สิบ โวลต์ แล้วก็ทำการวัดจุด เอ ดี นะครับ ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็อ่านค่านะครับ แล้วก็ B บี ดี ไหม ซี ดี ก็คือจุดนี้กับจุดนี้ แล้วก็อ่านค่า แล้วก็บันทึกค่าลงไปนะครับ แล้วก็หาค่าเปอร์เซ็นต์ความแตกต่างระหว่าง วี อาร์ เอ็ม เอส จาก ซี อาร์ โอ กับ วี โอ เอ็ม ก็จะจบแล้วนะครับ แล้วก็มาทำการอ่านค่าคาบเวลานะครับ แล้วอ่านค่าคาบเวลาเนี่ยก็ให้สัญญาณเนี่ยมันอยู่ที่กึ่งกลางนะครับ แล้วก็ทำการอ่านเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กด เจ ดี สองอันนะครับ แล้วก็เลื่อนสัญญาณนะครับ ให้มันอยู่ตรงตรงกลางนะครับ ขีดนี้นะครับ แล้วก็เอา จี ดี ออกนะครับ แล้วก็อ่านนะครับ อ๋ออันนี้อันนี้คือการอ่านค่าช่วงเวลาของความต่างเฟสเนาะ เหมือนเหมือนกันนะครับ ก็คืออ่านสัญญาณไหนก็ได้เนาะ T กับ T เล็กนะครับ T ใหญ่สมมติว่าอาจารย์อ่านจากอันนี้นะครับ อ่านจากยอดถึงยอดนะครับ หรือจากจุดนี้นะครับ จนถึงจุดนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่อ่านเป็นแกน x นะครับ แล้วก็ไปคูณกับค่า time per div โอเคเนาะ แล้วก็ก็จะได้ค่าคาบออกมานะครับ อ่านเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ก็ได้นะครับ แล้วก็ช่วงเวลาของความต่างเฟสก็คือ สอง ช่องนี้เนี่ยครับ เส้น หนึ่ง กับเส้น สอง ต่างกันกี่ช่องเล็ก แล้วไปคูณกับ ห้าสิบ คูณ สิบกำลังลบหกก็จะหน่วยออกมาเป็นวินาที แล้วก็ไปคูณหาค่าความต่างเฟสออกมา โอเคไหม แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาทำการวาดรูปนะครับ อันนี้เรียกว่า dual mode นะครับ ก็คือแสดงสองช่องสัญญาณนะครับ เมื่อกี้อาจารย์ปรับทุกอย่างอยู่ตรงกลางหมดแล้วเนาะ อาจารย์ก็จะกดสัญญาณ x y mode ได้เลยนะครับ ก็กด x y mode นะครับ มันก็จะกลายเป็นรูปวงรีออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการอ่านค่าเนาะจากกึ่งกลางของตัวออสซิลโลสโคปขึ้นมานะครับ ถึงจุดต่ำต่ำสุดเนาะคือจุดกึ่งกลางตรงนี้นะครับ ก็เป็นจุด A นะครับ แล้วก็เป็นค่า A เนาะ แล้วก็จุดนี้นะครับจะเป็นค่า B นะครับ โอเคนะครับ ที่ตัดแกนนะครับ อันนี้ก็เป็น A เป็น B เวลาอ่านค่า B นะครับ เราสามารถกดตรงนี้ได้สักหนึ่งช่อง ก็จะมีค่า B เกิดขึ้น ก็อ่านจากกึ่งกลางขึ้นไปจนถึงสูงสุดนะครับ ก็จะเป็นค่า B อันนี้ก็จะเป็นค่า A นะครับ แล้วก็ทำการอ่านค่าออกมานะครับ แล้วก็ทำการค่าหาค่า A ค่า B นะครับ เราจะคูณโวลต์ per div ก็ได้หรือไม่คูณก็ได้นะครับ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันหารกันค่าที่คูณออกไปมันก็ตัดกันอยู่ดีนะครับ ก็จะได้ค่าความต่างเฟสออกมา แล้วหาเปอร์เซ็นต์ความต่างเฟสระหว่างตัวนี้นะครับ กับตัวนี้ที่เราได้นะครับ ก็จะได้ค่านี้ออกมานะครับ แล้วก็วาดรูปสัญญาณ x y mode ออกมานะครับ ก็จะมีวาดรูปทั้งหมด สอง สัญญาณคือ dual mode กับ x y mode นะครับ แล้วก็ทำการต่อวงจรที่ สอง ตามรูป แล้วก็ทำเหมือนทุกเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็สุ่มผลการทดลองแล้วก็วิจารณ์ผลการทดลองออกมา โอเค โอเคไหมโอเค ไปทำการทดลองได้ครับ
อะไรวะ